Sunshine Radio.
ตามสัญญาคุณผู้ฟังจะได้เห็นถึงความน่ารักในวันที่อาจจะบอกโรแมนติกที่สุด เราอยู่ที่อุณหภูมิที่สบายๆของวันนี้นะครับ พร้อมกับวันเลขที่ดีมากครับ วันนี้เลขหนึ่งหมดเลยฮะ111111แต่ไม่ชวนให้ไปแทงหวยนะฮะเพราะ11 8 โมงกว่านี่แผ่นดินไหวไปแล้วครับแล้วอยู่ที่ภูปลายฟ้ากับเจ้าของเสียงสวยยังอยู่ในจินตนาการ พี่น้อย พี่จรวยพร พี่หนุ่ย แล้วยังมีขาหมูด้วยนะ <laughs> ขาหมูนี่คือเจ้าสุนัข ตัวโปรดของคุณจรวยพร
สุนัข reception
นะฮะ นี่คือมื้อเย็นที่คุณจรวยพรได้กรุณาให้เราได้ทาน ซึ่งความจริงในชีวิตไม่เคยคิดนะครับ ว่าจะได้มาทานบ้านศิลปินคนโปรด แต่วันนี้เธอกลายเป็นคนเจียงไฮ้ไปแล้วนะครับ ก็จะมีบรรยากาศหลายแคปชั่นครับ จะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ ได้มาดูและได้สัมผัสอย่างแท้จริงว่าชีวิตที่แท้จริงของศิลปินก็อยากจะมาอยู่ที่เชียงราย พร้อมกับสร้างความภาคภูมิใจให้กับจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศ และกำลังจะเป็นเพชรเม็ดงามที่สุดของ AEC ผมเชื่อว่าคุณจรวยพรจะช่วยเราได้หลายด้าน ไม่ในแง่ของศิลปะด้านการขับร้องที่จะเชื่อมโยงประเทศต่างๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นความภาคภูมิใจของเชียงรายที่ต้อนรับขับสู้แขกบ้านแขกเมืองที่จะมากินมาแอวยังมีความสุขที่สุด หลังจากที่ต้องต่อสู้กับความวุ่นวายในเมืองหลวงมากมายนะครับ